สบายดีพี่น้อง อุ้มหลานตอนเช้า <laughs> อุ้มหลานตอนเช้า มาเฮ็ดคลิปตอนเช้าพี่น้อง เฮ็ดอยู่พี้ ขี้แต่ไฟนี่ก่อนค่ำตอนเช้า เบิ่งตาตุพี่น้อง อมหยังหั่น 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 เอาขี้ตา กินนมอยู่พี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปอยู่เนาะ
เอาไปเป่า เอาไปเป่าไป
หล่อแล้วพี่น้อง หล่อแล้ว กินกาแฟพี่น้อง มา
สาวย่องว่าหล่อ
เฮาถ่ายหมู่คู่อยู่สิได้ ป้าลุงกินกาแฟเด้อ ตอนเช้าเด้อ
ไป เฮาก็ได้ไปเป่าเฮา
กินกาแฟแล้วจั่งไปเวียก กินกาแฟแล้วจั่งกินข้าว ตื่นมาก่อนทีแรกหมดก่อนหมู่พี่น้อง ตื่นมายุบโทรศัพท์ก่อน
ฮะ
จักโมงเจ้ามา เจ้ามา
ยุบโทรศัพท์แล้วจั่งมาช่วยหน้า ช่วยหน้าแล้วจั่งมากินกาแฟ จั่งไปเวียกอันอื่นพี่น้อง หมดเท่านั้นคนเนาะ
บาย
สิไปเวียกหยังก็อย่าพี่น้อง ต้องยุบโทรศัพท์ขึ้นมาซะก่อน ผู้ใดคือกัน จักโมงแล้ว จักยามแล้วนะ มันเป็นในนั้นพี่น้อง มากินกาแฟพี่น้อง พุ้น พี่น้องวังหัวปลา หรือว่าพุ้น ทางบ้านซาวเด้อ กินกาแฟเด้อ
ให้ลูกเขานำแม่ ให้เซ่เขานำแม่ ให้เซ่เขานำแม่
มา ไอ้น้องวังหัวปลาเนี่ยก็โลดไปนำคนหนึ่งพี่น้อง คนหนึ่งผัดโลดบ่ได้เนาะ อยากหาเงินนำโทรศัพท์ แต่ว่าเกมหลายโพด โหลดบ่ได้ จั่งซั้นเข้ามาโหลดใหม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้การหาเงิน ถ้าบ่มีโค้ด เบิ่งนำคลิปก็บ่มีโค้ด บ่ฮู้เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้อง สั่งสินค้าบ่ถึก จั่งซั้นมาโหลดเอานะพี่น้องเนาะ มาฮักเอา เอาพี่น้อง ถ้าเห็นก็คอมเมนต์เข้าไปพี่น้อง แชร์เข้าไปให้คนละไลค์ละแชร์เนาะ ไปให้หมู่มิตรสหายเห็น ถ้าไปเห็นก็โหลดแอปดอกลิด O88 หน้าเฟซเฮา เห็นบ่ หน้าเฟซเฮา หน้าโปรไฟล์เฮาก็ หรือว่าหน้าติ๊กต็อกเนาะ แอปดอกลิด O88 เขียนก็แอปดอกลิด O88 แล้วก็โหลดนำแอปสโตร์ ไลน์สโตร์พี่น้อง แล้วก็หัวเว่ยก็ได้เนาะ ถ้าผู้ใดฮู้เฮ็ด ถ้าบ่ฮู้เฮ็ดก็นำมาพี่น้อง กายไปกายมาก็มาแวะโหลดเอาไปเฮ็ดเนาะ บ่ได้เสียเงินเสียคำจักกีบ ไปเฮียนเนาะ แต่ว่าได้เบิ่งโทรศัพท์ตลอดนะพี่น้อง ตอนเช้าก็เบิ่ง ตอนงายก็เบิ่ง ตอนแลงก็เบิ่งเฮา แต่ก็มีเวลาไปอยู่พี่น้อง เวียกการสารทำ